แหล่งศึกษาน้ำว่าสฤษดิเดช อาณาเขตการเรียนรู้สู่สมัย อดทนประหยัดซื่อสัตย์มีวินัย อนามัยดีจัญญาสง่าศรี แหล่งศึกษามาตรฐานผลงานเด่น สมดังเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรี โรงเรียนพระราชทานจัดการดี จันทบุรีเล่าลือระบือนา ขาวเขียวสัญลักษณ์ที่มั่นคง ไม้ดำรงคงไว้ให้กล่าวขาน คุณธรรมเลิศล้ำวิชาการ ให้แตกฉานความสม
โรงเรียนสฤษดิเดช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต1 ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2465 เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนตลาดจันทบุรี และได้วิวัฒน์พัฒนาการเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนสฤษดิเดชมีเนื้อที่ทั้งหมด 19 ไร่ 2 งาน 28 ตารางวา โดยแบ่งเป็น 2 ส่วนคือ ส่วนฝั่งเก่ามีเนื้อที่ทั้งหมด 15 ไร่ 2 งาน 28 ตารางวา และส่วนฝั่งใหม่มีเนื้อที่ทั้งหมด 4 ไร่ จากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ความร่วมมือและทุ่มเทของบุคลากรทุกฝ่าย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนจนทำให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษของจังหวัดจันทบุรี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนชั้นนำที่ส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นไทย ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารของโรงเรียนได้แก่ ว่าที่ร้อยโทกำพลผลพฤกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดช และมีรองผู้อำนวยการทั้งหมด 4 ท่าน 1. นายธงชัยบุญเรือง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ 2. นางศรีวรรณสุวรรณปาน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป 3. นางศศิธรพลสุข รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ 4. นางสุจิตารอดสิริ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคลากร มีข้าราชการครูจำนวน 139 คน ครูอัตราจ้างประจำห้องเรียนจำนวน 87 คน ครูอัตราจ้างประจำวิชาและสนับสนุนจำนวน 29 คน ครูชาวต่างชาติจำนวน 27 คน สร้างคนเก่งให้มีความสามารถที่หลากหลาย โดยโรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรนักเรียนชั้นประถมศึกษา และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วย 3 หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรทั่วไป หลักสูตรห้องเรียนวิทย์คณิตเข้มข้น หลักสูตรห้องเรียน English Program โดยในทุกหลักสูตรจะมีรายวิชามาตรฐานสากล ทั้งวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ และในรายวิชาภาษาต่างประเทศ ภาษาที่2เพิ่มเติมจากภาษาอังกฤษ คือ ภาษาจีน โรงเรียนสฤษดิเดชมีการจัดการเรียนการสอนโดยการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นไทย ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระ มีการวัดผลทางด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นไทย เช่นการสวดมนต์ทำนองสารพันยะทุกสัปดาห์ การเข้าค่ายธรรมะ ทุกระดับชั้น และกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ รวมทั้งโครงการจิตอาสา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล วิถีพุทธพระราชทาน โรงเรียนสฤษดิเดชได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานศึกษามีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีเลิศ เป็นตัวอย่างให้กับหน่วยงานโดยทั่วไป ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทุกคนในโรงเรียน มีความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพ ดังนั้นจึงตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์แก่นักเรียนรอบด้าน ด้วยความเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย ด้วยการจัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน สู่ความเป็นเลิศในทุกกลุ่มสาระ จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเป็นรากฐานในการเป็นพลโลกที่มีคุณภาพ โรงเรียนสฤษดิเดชเป็นที่ยอมรับและเป็นแหล่งเรียนรู้การจัดบริการการศึกษาด้านต่างๆ ด้วยวิธีการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของชุมชน และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน สูงกว่าระดับประเทศในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและชุมชน ด้วยความพร้อมในทุกด้าน ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลความสำเร็จทั้งในระดับภูมิภาค ระดับชาติ และนานาชาติจำนวนมาก อาทิเช่น รางวัลโรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัลนักเรียนพระราชทาน รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับชาติ รางวัลพระราชทานโรงเรียนดีวิถีพุทธ รางวัลออสโม รางวัลระดับยอดเยี่ยม IQA Award รางวัลทีเด็ด รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ และรางวัลทางวิชาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และในก้าวต่อไป โรงเรียนสฤษดิเดชยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์โรงเรียนสฤษดิเดชจังหวัดจันทบุรี เป็นสถานศึกษาชั้นนำ บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย สืบต่อไป
ประหยัดซื่อสัตย์มีวินัย